1-12 เมษายนนี้นะคะจะมีการตรวจเลือกทหารกองเกินแน่นอนค่ะหลายๆฝ่ายก็ออกมาระบุถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะหนึ่งในนั้นคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านระบุเลยว่าตอนนี้ถ้าเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย
ครับ
สิทธิสวัสดิการดีกว่าอดีตแน่นอนนะคะอย่างเรื่องของการศึกษาเองเนี่ยสามารถเป็นทหารแล้วก็ศึกษาได้ถึงปริญญาเอกเลยนะคะแล้วก็ยังมีสิทธิ์ในเรื่องของการสอบเข้าเป็นทหารด้วยค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงนโยบายโครงการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปีนี้ว่าปีนี้นะคะมีความต้องการเนี่ยทั้งสิ้น 89,000 นายก่อนหน้านี้มีการรับสมัครออนไลน์ไปแล้วกว่า 30,000 นายคุณสมบัติผ่านการตรวจสอบแล้ว 14,000 นายก็ยังไม่ครบจำนวนที่ต้องการนะคะซึ่งยังพอมีเวลารณรงค์ประชาสัมพันธ์ได้อีกเช่นส่งข้อมูลไปให้โดยตรงเลยก็ได้นะคะแล้วก็เดินไปเคาะประตูบ้านแบบ face to face เลยค่ะไปอธิบายถึงสิทธิประโยชน์นะคะที่น้องๆที่จะเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยที่จะได้รับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันค่ะว่าปัจจุบันนี้สวัสดิการทหารเกณฑ์ดีกว่าในอดีตอย่างแน่นอนอาทิเรื่องของเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงต่างๆเนี่ยเฉลี่ยแล้ว1เดือนเนี่ยได้รับนะคะประมาณ 10,000 บาท ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการเรียนหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะมาเป็นทหารแล้วจะเรียนได้อยู่ไหมยังติดอยู่เนี่ยว่ากำลังเรียนอยู่ในขณะนี้ท่านบอกว่าเรียนได้อยู่นะคะขณะนี้เรียนได้แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้เรียนเพิ่มขึ้นด้วย คือสามารถที่จะศึกษาต่อได้เรื่อยๆแล้วก็มีทักษะด้านช่างนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีความสามารถพิเศษอยู่แล้วถ้ามีทักษะอะไรที่มันเป็นเฉพาะด้านอย่างสมมติถ้าด้านช่างก็จะออกเป็นใบประกาศนียบัตรให้แล้วก็มีโอกาสได้รับคัดเลือกนะคะเข้ารับราชการทหารมากขึ้นด้วยนะคะและคนก็ไปสอบเป็นนักเรียนใน10ได้ด้วยนะคะมีเรื่องของคะแนนพิเศษให้ส่วนความเป็นไปได้ในกรณีที่ทหารกองเกินมาเป็นทหารกองประจำการสามารถเข้ารับการศึกษาสูงขึ้นถึงปริญญาเอกอันนี้ก็สำคัญนะคะบางคนบอกว่าเรื่องของการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญอันนี้เป็นทหารด้วยแล้วก็เรียนควบคู่ไปด้วยนะคะที่สำคัญมีสวัสดิการเรื่องของเรียนฟรีเพราะค่าใช้จ่ายในการเรียนถึงปริญญาเอกค่อนข้างที่จะสูงนะคะท่านก็บอกตรงนี้เรามีสวัสดิการให้ ซึ่งท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเหล่าทัพก็มีการศึกษานอกโรงเรียนอยู่แล้วนะคะน้องๆหลายๆคนมาเรียนก็เรียนกศน.ควบคู่ไปด้วยเปิดเรียนให้ถึงม.6 ค่ะแล้วก็สมัครใน10ได้ซึ่งมีความคิดว่าต่อไปก็จะจัดให้ถึงปริญญาเอกด้วยมีสถาบันการศึกษาหลายที่นะคะมาทำ MOU กับหน่วยทหารในระดับพื้นที่แม้แต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่ามหาวิทยาลัยเอกชนหลายแห่งเนี่ยเสนอโควต้ามาเลยนะคะให้กับกองทัพด้วยเช่นกันแต่ก็ขอให้เราอำนวยความสะดวกเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ดังนั้น ที่สำคัญตอนนี้คือจะจัดหางบประมาณในส่วนนี้เพิ่มเติมส่วนการเรียนฟรีเนี่ยก็ถือเป็นสวัสดิการโดยจะมีการหารือกับสถานศึกษาเกี่ยวกับอัตราค่าเทอมต่อไปน้องๆฟังตรงนี้หลายๆคนมีความสนใจแล้วนะคะ ส่วนแน่นอนหลายคนตั้งคำถามสังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับเด็กรุ่นใหม่บางกลุ่มคิดตรงข้ามกับกองทัพ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเรื่องของอุดมคติในการรักชาติ ท่านมองว่าคือเรื่องยิ่งใหญ่นะคะ จึงอยากให้ปรับหลักสูตรการฝึก เน้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเด็กและเยาวชน พยายามที่จะปลูกฝังในเรื่องของความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่แผ่นดิน แล้วก็สถาบัน พร้อมสร้างค่านิยมใหม่ในเรื่องของความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญนั่นเองค่ะ